สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคม ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณจะต้องรู้ตัว สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับ ปัญหาที่จะเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ บังคับ ที่ใครบางคนเนี่ย สร้างปัญหาให้กับคุณ แล้วมันอาจจะ ทำให้คุณจะต้อง ตัดสินใจคิดในเรื่องการจบ การเลิกลา เพราะว่าผู้จัดเห็นเนี่ยมันมีพลังงานของไพ่ The Tower ที่ปรากฏขึ้นมา แล้วก็ไพ่10ถ้วยซึ่งเป็นไพ่ที่ดีแต่เข้ามาขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว ฉะนั้นผู้จัดก็ต้องเตือนคุณทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ คนที่ถูกทำ หรือว่าคนที่เป็นฝ่ายที่ทำกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ อันนี้คุณก็จะได้ตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเอง ว่าคุณต้องการให้ ปัญหาที่เป็นอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยมันออกมาในรูปแบบไหนนะ คุณยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ ที่มีค่าอันนี้เอาไว้ไหมนะแล้วในเวลาเดียวกัน อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ถูก ด้อยค่านะที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่5เหรียญแล้วก็ไพ่ The Hermit ตอนเนี้ย คุณถูกแบ่งแยกคุณรู้แล้วล่ะว่าใครบางคนเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยเสียใจแล้วมันเป็นการกระทำที่ เขาเจตนาทำให้มันเกิดขึ้นด้วยนะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญโดยเฉพาะพอมันมีพลังงานของไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ไพ่ The Judgment ไพ่ The Judgment เนี่ยก็เป็นตัวแทนของการที่คุณเนี่ยได้ให้โอกาส กับคนคนนี้ นะ ในเรื่องของการที่เขาผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการกระทำของเขา ทีนี้มาตอนนี้ พอมันมีพลังงานของไพ่ The Tower ไพ่ The Judgment มันก็เป็นสถานการณ์บังคับ ที่ทำให้คุณเนี่ย ได้ตื่นรู้ทำให้คุณได้ตาสว่างทำให้คุณได้รู้คำตอบกับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะให้โอกาสกับใครบางคนเนี่ยนะตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าคุณควรที่จะให้โอกาสกับตัวคุณเองดีกว่า เพราะอะไร พลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าคุณไม่ได้รับความร่วมมือจากคนคนนี้นะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของคนรักคู่ครองของคุณ แล้วเขามาขึ้นอยู่กับพลังงานของไพ่ ราชินีถือไม้เท้าที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวหมายความว่าคนคนนี้ นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไพ่ราชินีถือไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่า คนคนนี้ไม่มีความเป็นผู้นำนะไม่มีความรับผิดชอบ เขาจะทำดีแค่แรกๆนะเพื่อให้คุณเนี่ย ประทับใจ เพื่อให้คุณยอมรับเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ นะอันนี้ก็คือ ตัวแทนของ ไพ่ทั้งสองใบเนี่ยที่เป็นพลังงานในด้านลบนะ ผู้จัดก็ต้องทายไปแบบตรงๆแบบนี้นะถึงแม้ว่าจะไปทำลายความฝันความหวังของคุณ หรืออาจจะไปจี้ใจดำของคุณแต่ทีนี้ สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะสำหรับบางคนเนี่ยผู้จัดก็มองเห็นนะว่ามันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วฉะนั้นคุณจะมามองอะไรที่เป็นในด้านบวกหรือจะมาแบบว่า โกหกตัวเองเข้าข้างตัวเองแล้วทำให้คุณเนี่ย ย่ำอยู่กับที่ในความสัมพันธ์แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยกลายเป็นว่า คุณไปเพิ่มอำนาจให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ที่เขามองเห็นคุณเป็นเหมือนของตายนะอันนี้มันก็เลยมีพลังงานของไพ่5เหรียญที่ปรากฏขึ้นมา มันเหมือนกับว่าในเหตุการณ์นี้มันจะมีใครบางคนที่จริงใจ นะใครบางคนเนี่ยที่เอาเปรียบในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่ง เอาง่ายๆเนี่ยเอาแค่คนที่ดีคนที่รักเขาคนที่จริงใจกับเขาอยู่ตรงนี้กับเขาในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะ เริ่มต้นมาจากศูนย์ด้วยกัน แต่พอถึงเวลาหนึ่งถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เขาก็สามารถที่จะแบบ หักหลังคุณนะแล้วก็หันหลังให้กับคุณได้โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยนะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าผู้จัดดู ความหมายโดยรวมจากหน้าไพ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้จัดเวลาทำไพ่เนี่ยผู้จัดก็จะวางไพ่ทั้งหน้าตรงและไพ่กลับหัวเพื่อ ให้ได้คำตอบที่แม่นยำนะซึ่งมันจะต่างจาก ช่องอื่นที่ทำนายไพ่ทาโร่ซึ่งเขาไม่ได้วางไพ่กลับหัว ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะออกมาดูดีหมดเลยนะ เอาจริงๆแล้วความหมายของไพ่แต่ละใบเนี่ยเขาจะมีทั้งพลังงานบวกและก็พลังงานลบ ฉะนั้นการที่ผู้จัดวางไพ่แบบนี้มันก็จะทำให้ผู้จัด ทายความหมายได้ ตรงนะแล้วก็มีความแม่นยำ เพื่ออะไรเพื่อ ประโยชน์ของท่านผู้ชมนะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ผู้จัดจะมานั่งทายอะไรในด้านบวกเพื่อให้คุณมองโลกในแง่ดีรับพลังงานบวกๆแต่เป็นไงมันทำให้คุณหลงทางนะมันทำให้คุณมองคนผิดเลือกเดินทางผิดอันเนี้ยไม่ใช่เจตนาของช่องผู้จัด Star Tarot USA จะไม่มี คำทำนายที่เป็นการเอาใจคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการรู้คำตอบที่ ชัดเจนคำตอบที่ ทายด้วยความซื่อสัตย์ อันเนี้ย คุณจะได้รู้จากคำทำนายของไพ่ชุดนี้ว่าคุณควรจะ จัดการกับ ชีวิตของคุณยังไงนะแทนที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามเวรตามกรรม หรือว่าปล่อยให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นฝ่าย ควบคุม ชีวิตของคุณ นะอันนี้ก็ ขึ้นอยู่ที่ทางเลือกของคุณเลย แล้ว เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย เบื้องบนท่านก็อยากให้ผู้จัดเนี่ยเตือนกับอีกฝ่ายหนึ่งนะที่ว่า คนที่ไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง ทิ้งทิ้งขว้างๆคนรักคู่ครอง นะไม่ทำตามหน้าที่ของตน ในเหตุการณ์เนี้ยเขาก็คงรู้ตัวแหละว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา นะ แล้ว เขาจะเจออะไรบ้าง ซึ่งผู้จัดอ่ะก็ไม่ได้ห่วงหรอกถ้าใครที่เป็นฝ่ายนอกใจหรือว่าด้อยค่ากับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวแทนของไพ่อัศวินถือเหรียญ ที่มาขึ้นกับ ไพ่ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยนะ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขามองคนที่ภายนอกเขามองคนที่ฐานะความเป็นอยู่เขาไม่ใช่คนที่จะมากัดก้อนเกลือกินกับคุณเขามองหาคนที่จะ มาช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น เขาพร้อมที่จะ เปลี่ยนใจพร้อมที่จะ ทิ้งคนที่ ช่วยเหลือสนับสนุนเขารักเขาเพื่อ อะไรอ่ะเพื่อให้เขาเนี่ย มีชีวิตที่ดีกว่านะอันนี้ผู้จัดก็ ทายไปตามความหมายของไพ่ที่ผู้จัดเรียนมานะคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณนะเพราะว่า พลังงานของไพ่ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยที่เป็นไพ่กลับหัวคนคนนี้ ถ้าเป็นความหมายในด้านลบนะเขามีจุดอ่อนในเรื่องของกิเลสตัณหา นะอันเนี้ย อันนั้นก็ส่วนหนึ่งละที่เขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้บางทีก็ทำให้ เกิดความ เดือดร้อน ในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะแล้วสิ่งที่ผู้จัดดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ไม่แคร์ด้วยเพราะเขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะอย่างที่บอก แล้วในเวลาเดียวกัน คนคนนี้ก็ เป็นพวกที่เหมือนกับว่า มองหา ทางลัดเนาะมองหา shortcut ที่จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ ที่เขาจะ ทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีชีวิตเป็นความเป็นอยู่ที่ดีเขาก็พร้อมที่จะ ทิ้งใครบางคนไปเริ่มต้นใหม่โดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรนะอันนี้ก็เป็น ความคิดของ ใครบางคนในความสัมพันธ์นี้คุณก็ไปแยกแยะเอาเองแล้วกันว่า คนคนนี้เป็นใครนะแต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่า คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะที่บางทีคุณอยากจะ พยายามที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์ได้ไปต่อนะแล้วมาตอนเนี้ยบางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วง ระหว่างที่คุณ แยกกันอยู่ก็ได้นะเพราะว่าคุณอาจจะแบบว่าให้โอกาสกัน หรือว่าอยากจะแยกตัวออกมาเพื่อทบทวน การตัดสินใจของตัวคุณเองว่าคุณจะอยู่ได้ไหมโดยที่ไม่มีเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะระหว่างที่คุณจับได้ว่า มันมีในเรื่องของการนอกใจอะไรก็แล้วแต่ และทีนี้ ไพ่ The Tower เนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า ช่วงระหว่างเนี้ยแทนที่เขาจะสำนึกแทนที่เขาจะปรับเปลี่ยนแก้ไข เขาก็ยังแอบไปคบหาดูใจกับใครบางคนหรือว่ามองหาความหวังใหม่ แทนที่จะ ปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้ความสัมพันธ์ได้ไปต่ออันเนี้ย ไพ่ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าถ้าคุณคาดหวังว่าคุณอยากจะ อดทนนะอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณก็ได้รู้คำตอบแล้วนะ และทีนี้ในเหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูง คนที่คุณร่วมงานนะ ถ้าเป็นปัญหาในที่ทำงานอันเนี้ยผู้จัดก็มองเห็นนะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการเล่นพรรคเล่นพวกการถูกแบ่งแยก นะเจอการกระทำที่เห็นแก่ตัวจากคนรอบข้างนะหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็น เจ้าของเจ้านายก็ได้ที่ ใจดำไม่รักษาคำพูด อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นประเภท คนที่แบบว่า วางมาดดีดูแล้วน่าเชื่อถือแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะ หลังจากที่คุณได้ใกล้ชิดหลังจากคุณได้ร่วมงานกับคนคนนี้ คุณก็จะได้รู้เลยว่า คนคนนี้เป็นคนประเภทแบบว่า สร้างภาพ ได้เก่งนะทำให้คนเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่มีฐานะมีเงินแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ เขาเอาไว้เพื่อ หลอกให้คนเนี่ยมาติดกับดักกับไอ้ความมั่นคงของเขานะแล้ว คนก็จะได้เชื่อว่าเขาคงไม่มานั่งเอาเปรียบใครเขาคงไม่โกงใครเพราะเขาก็รวยมีเหลือกินเหลือใช้หรืออะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยผู้จัดก็บอกได้เลยว่า สิ่งที่เขามีเอาไว้สร้างภาพนะ เพื่อผลประโยชน์ของเขา แล้วทีนี้ ในเหตุการณ์เนี้ยถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากับเจ้าของเจ้านาย นะมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานอย่างที่บอกอ่ะมันอาจจะมีในเรื่องของการ เปรียบเทียบแข่งขันชิงดีชิงเด่นอิจฉาริษยาไอ้เรื่องพวกดราม่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ มันก็เหมือนกับว่าคุณอยู่ในสังคม หรืออยู่ในที่ทำงานที่มันเป็นพิษนะไม่มีความเป็นมิตร ไม่มีการช่วยเหลือ เอื้อเฟื้ออะไรต่อกันต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้ก็ อย่างที่ผู้จัดบอกอะเนาะจากหน้าไพ่เนี่ยคุณก็มองเห็นภาพแล้วแหละ แล้วอย่างที่บอกอะบางคนก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เป็นไง ก็ยัง เลือกที่จะทนนะ แล้วก็ พอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ The Tower เนี่ยนะบวกกับไพ่5เหรียญไพ่2ใบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นในเรื่องของการสูญเสียในเรื่องการงานอีกนะ การถูกออกจากงาน นะการที่ใครบางคน อาจจะ จับผิด กลั่นแกล้งคุณเพื่อบีบให้คุณเนี่ยเดินออกจากที่ทำงานอันนี้ โดยที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาจ่ายค่าตกงานให้กับคุณค่าสินไหมค่าอะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ผู้จัดรู้ว่าบางคนเนี่ยก็รู้ตัวอยู่แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการ สร้างภาพ ที่ใครบางคนเนี่ยพยายาม ปกปิด เจตนาธาตุแท้ของเขา แต่ทีนี้คุณจะต้องระวังนะถ้าเกิดคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโออันนี้แล้วเนี่ยคุณก็จะได้รู้แหละว่า ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลง นะในเรื่องของความมั่นคง อาจจะเป็นในเรื่องการงานการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่8ไม้เท้าแล้วก็ไพ่10ไม้เท้า เนี่ยมันจะกระทบกระเทือนในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของคุณถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของการตกงานการ สูญเสียในเรื่องของธุรกิจการลงทุนอะไรของคุณเนี่ยนะ ผู้จัดก็ กลัวว่า ไอ้พลังงานของไพ่ The Tower เนี่ย มันอาจจะมีไอ้ผลกระทบ ที่มันอาจจะเกิดจาก สภาพดินฟ้าอากาศนะ พวกไฟไหม้ earthquake หรือว่าน้ำท่วมภัยธรรมชาติ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความหมายของไพ่ The Tower และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการ ถูกออกจากงานซึ่งบางที คุณอาจจะไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งก็ได้แต่ทีนี้มันเจอสถานการณ์บังคับที่ อย่างที่บอกเนี่ย เจ้าของเจ้านายอาจจะมีปัญหาแบบนี้นะ ทำให้เขาไปต่อไม่ได้หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณมีธุรกิจ ธุรกิจการงานนะเป็นเหมือนกับว่าธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรต่ออะไรมันจะส่งผลกระทบให้กับคุณ ในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสงครามนะและไหนสงครามต่างประเทศสงครามภายในประเทศอีกโอ้โหมันส่งผลให้ กระทบกระเทือนในเรื่องรายได้หลายอย่างเลยถ้าบางคนเนี่ย รายได้ของเขา ขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยมันจะมีปัญหาให้คุณเนี่ยเตรียม หาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้นะแล้วก็ อย่างบางคนเนี่ยถ้ามาอยู่ต่างประเทศ ทำงาน แบบไม่ถูกกฎหมายหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยนะตอนเนี้ย กฎระเบียบอะไรต่างๆมันก็เริ่มเปลี่ยนไป เจ้านายคนที่เคยใจดีกับคุณเคยให้ความช่วยเหลือคุณตอนนี้เขาก็ต้อง ห่วงตัวเขาเองก่อนเขาก็ไม่กล้าช่วยเหลือคนที่อยู่ไม่ถูกกฎหมายนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ในเรื่องของการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณนะก็ขอให้คุณเนี่ยระวังตั้งรับกับปัญหาที่มันจะเข้ามา ซึ่งบางคนเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น แต่มันอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะว่ามันมี ไพ่ The Judgment ที่เป็นไพ่ที่แรงแล้วก็ไพ่ The Tower เป็นไพ่ที่แรงเช่นกันที่มันจะส่งผลกระทบให้กับคุณเหมือนกับว่าคุณไม่มีทางเลือกไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ แล้วมันมีไพ่ The Hermit อีกไพ่ The Hermit หมายถึงว่าคุณจะต้องจบออกจากจุดเดิมออกจากความสัมพันธ์ อาจจะเป็นด้วยการที่คุณสมัครใจหรืออาจจะเป็นที่คุณเจอสถานการณ์บังคับอะไรก็ได้ ผู้จัดก็เสียใจนะถ้าเกิดว่าจะต้องมาทายไอ้ พลังงานลบๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งบางทีคุณฟังแล้วมันก็ยิ่งท้อแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปฟังไอ้พลังงานบวกๆแล้วคุณไม่ทันได้เตรียมตัว นะอันนี้ผู้จัดก็ แล้วแต่คุณเลยนะแต่ว่าอยากให้คุณเชื่อเอาไว้อย่างหนึ่งว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณแล้วผู้จัดก็ทำหน้าที่ของผู้จัดด้วยความซื่อสัตย์ อยากให้คุณมีสติกับทุกย่างก้าวในการใช้ชีวิต ไม่ว่า กับใครก็ตามคนรอบข้างหรือสถานการณ์รอบด้านที่จะเกิดขึ้นนะก็ขอให้คุณเนี่ย ระวังตั้งรับแล้วก็มีสติในทุกย่างก้าวมีสติในทุกการตัดสินใจแล้วก็เตรียมพร้อมนะกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ